เรียกว่าอะไรนะเพลงรวม หมู่มวลนะครับ
รวมมิตรมวลเลยทีเดียว
รวมหมู่มวลนะครับ
เป็ดบอยโดนแบน3 คน
ขออนุญาตนะครับ
ไม่ถูก
นะครับก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าตอนนี้ฮิตมากนะครับดังมากครับ
นะครับ อ่าฮะ ใช่แล้วแต่ ก่อนที่เราจะร้องเพลงนี้เนี่ยอยากถามก่อนว่าใครมาตัวคนเดียวบ้างครับ
มีใครมาคนเดียวไหมครับ
มีใครมาคนเดียวบ้างไหมครับ
นี่
นะฮะ
แล้วที่เหลือมากับใครครับ
ที่เหลือมาใครบ้างฮะเป็นครอบครัว
มาครอบครัวมากับเพื่อน
เป็นครอบครัว ครับ
นี่
มากับแฟนนะครับ
นะฮะ
เรามีเพลงนี้นะครับสำหรับคนที่มาคนเดียว
อ่าฮะครับผม
ใครที่มาหลายคนก็แยกตัวออกเป็นคนเดียวก็ได้นะครับ
เพื่อบิวอารมณ์ตัวเอง
ไม่หมายถึงว่าตัวคนเดียวเนี่ยมาด้วยกันก็มาสนุกเป็นหมู่คณะไง
สุดท้ายกลับบ้านไปก็อยู่คนเดียวอยู่ดีนะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราขออยู่คนเดียวกันสักหน่อยดีกว่านะ
ใช่ แย่
อยู่คน เดียว ใจว่าจะต้องมีใครใคร บอกที่แสงลำไรของดวงตะวันจะลับไป เมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาอยู่ตรงนี้เราเพื่อที่นี้ที่ดีที่สุดคือมอง อยู่เงาเงาคนที่ปล่อยว่างอยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะทักทำไมไม่หาใคร สักคน เข้าใจ ขอดูมือหน่อยแล้ว และรักจริง ก็ทุกคน ดูแสนดี ดูจริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no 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 เพราะเวลาฉันรักจริงมันมาไม่มีก็ตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วยเพราะรักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำเดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บก็ช้ำก็เลยต้องอยู่คนเดียว อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยมากมาก ที่เธอได้แดงแดงดาวได้แดงแดงดาว คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร สักคน เข้าใจ เข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคนทุกคน แสนดี แสนดี จริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no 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 เพราะเวลาฉันรักจริงมันมาไม่นิ่งก็ตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย รักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนหาใครมาแทนก็กลัวเขาจะมาซ้ำเดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บก็ช้า ก็เลยต้องอยู่คนเดียวเพราะเวลาฉันรักจริงมันมาไม่นิ่งเมื่อตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมาก มันก็เลยต้องเสียดายบอกใครก็ไม่ช่วย รักเองเจ็บเองก็อยู่อย่างคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวเขาจะมาซ้ำเดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บก็ช้าดังๆก็เลยต้องอยู่คนเดียว
โอเคไหม พอยัง
แหมไม่อยากแถมไม่อยากแถม
เหรอ แถม
จริงๆผมจริงๆเราอยากจะร้องเพลงนั้นมากเลยนะ
เลย นะ
เพลงอะไรครับ แต่ว่าเสียดายที่เราไม่รู้ว่าทุกคนจะร้องเป็นหรือเปล่าและอยากฟังหรือเปล่า
อะไรอะพี่
แต่ผมว่าพี่ดีเจเขาอยากจะเข้ามาคุยกับเราแล้ว เอาแถมไหมครับเอาแถมไหมแถมไหม
แถมไหม
ในวันนี้เราก็มาสุราษฎร์แล้วนะครับขอเสียงคนสุราษฎร์หน่อยเร็ว ขอเสียงคนกรุงเทพหน่อยเร็ว ทำไมดังกว่าล่ะทำไมเสียงคนกรุงเทพดังกว่า
แต่คนกรุงเทพไม่ใช่แรงดีไงแรงดีก็คือมาขับรถมาไกลกินข้าวเยอะในวันนี้
ใช่ใช่นะครับผมอยากร้องเพลงนี้มากเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงอันดับหนึ่ง
แรงดีก็ถึง ถูกต้องตอนนี้เลย
ทั่วประเทศตอนนี้
ใช่แล้วครับแล้วตอนนี้เพลงนี้ทุกคนพอเพลงนี้ขึ้นปุ๊บทุกคนแดนซ์ได้เลยทีเดียว
เพราะงั้นเพลงนี้ขึ้นเนี่ยห้ามนั่ง
ใช่แล้ว
ใช่แต่พวกเรานั่ง